สวัสดีจ้าพี่น้องออกจากบ้านเนาะ หาเลาะ แม่น้ำโขงเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ก็พบพ้อกันอีกคือเก่าเนาะจ้ะเนาะกับช่องน้องหนุงหนิงพาเลาะ วันนี้มาเลาะเบิ่งอัน แม่น้ำโขงกับพี่น้อง โอ้ดอกไม้สวยงามจังเลยค่ะ แม่น้ำโขงลงและจ้ะพี่น้องจ้า เอาเนาะ เรือเพิ่นหาปลา โอ้ อากาศกะสีครึมๆเด้อจ้ะพี่น้อง เย็นดีจ้ะพี่น้อง ริมแม่น้ำโขงเนาะค่ะเนาะ โอ้ จ้า ซูมเข้ามาใกล้ๆจ้ะพี่น้อง จ้ะ อากาศแรงๆเนาะค่ะเนาะ เย็นๆบรรยากาศเย็นๆค่ะ หน่อยปั่นรถจักรยาน เบิ่งจ้ะพี่น้องลมแห้งกะดอก แม่น้ำโขงเนาะค่ะเนาะ มาด ลมแห้งใบไม้ปลิวแว่งเลยจ้ะ ตอบแสงแดดนำแน่เนาะค่ะเนาะ ดอกแคแดงจ้ะพี่น้อง งามดี มาเบิ่งแม่น้ำโขงจ้ะพี่น้อง บรรยากาศแลงๆเนาะค่ะเนาะช่วงหาโมง ลดลงหลายเลยจ้ะพี่น้อง เป็นสิเข้าสู่หน้าหนาวแล้วเนาะค่ะเนาะ น้ำโขงก็ลดลง
ลมแรงนะครับ
ลมแห้งแล้วจ้ะพี่น้องเสียงลมตุ่มตุ่มเลยจ้ะ ก่อน ปาด โอ้มากระถินไป โอ้นเรือไปละจ้ะพี่น้อง เพิ่นสิข้ามพังบ่น้อ พุ่น ไปแล้วไปแล้ว อันนั้นคือบ่อปลานะคะพี่น้องกระชังปลาเนาะเพิ่นเลี้ยงปลาขายเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ว้าวหมากกระถินจ้ะพี่น้อง กระถินหน่อยเด้อค่ะพี่น้องกินกับแกงหน่อไม้อืมน่าเป็นตาแซ่บแท้เนาะผุนลมแห้งแห้งจ้ะพี่น้องจ้า ลมเย็นเด้อจ้ะ อยู่ริมแม่น้ำโขงเนาะค่ะเนาะนี่ก็ทางเดิน ส่วนนี้ก็คนสวยจ้ามาวิ่งเล่นเนาะค่ะเนาะ มาวิ่งเล่น เย็นๆจะชอบพวกสวัสดีจ้าเนี่ย สวัสดีจ้าเนี่ยเร็วสวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าป้าลุง อยู่พุ่นก็สิเป็นนั่น ร้านอาหารเนาะค่ะพี่น้องเนาะฟังเบื้องนะ อยู่ไกลเติบอยู่จ้ะ ร้านอาหารจ้ะ คนมากินมาเที่ยว มานั่งชมวิวเนาะค่ะเนาะชมวิวแม่น้ำโขงจ้ะพี่น้องจ้ะ ที่อยู่ไกลๆวิ่งมานั่นก็คือเรือเพิ่นหาปลาเนาะค่ะพี่น้อง สองแรงเพิ่นหาปลาจ้ะ ภาพอาจจะบ่ชัดแน่เด้อค่ะพี่น้องลมแห้งเนาะค่ะเนาะ ลมตุ่มๆเลย ดอกไม้เพิ่นปลูกไว้ เขามาเบิ่งมาชมนำกันเด้อจ้ะพี่น้องบรรยากาศริมโขงจ้า เด็กๆเขาก็ปั่นจักรยานออกกำลังกาย อ้าวดอกไม้ ดอกกันกองนะคะเนาะเพิ่นเดิน จะมีสีเหลือง แล้วก็มีสีชมพู จ้า มีดอกไม้สวยๆจ้า ให้ดู จ้า คนหลายเลยค่ะพี่น้องแรงๆเนาะค่ะเนาะ อืม โอ้ย โอ้ ทำไมดอกไม้เยอะจังเลย อือหือ ได้ดอกไม้เยอะจังเลย ว่ามีอย่างถ่ายมาถ่ายคนน้อย โอ้มีแต่ช่างเลี้ยงปลานะคะเนาะ เป็นมาให้อาหารปลาอาหารกุ้งนะคะเป็นเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาขาย ลงตลาดน่าจะพี่น้องจ้า จ้า บรรยากาศ ข้ามฝั่งไปฝั่งนั่นก็เป็นสปป.ลาวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ จ้าก็สิไปทางท่าประซุมนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง แถวสงขลาเนาะค่ะเนาะ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้แหละเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เข้ามาใหม่ก็ อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้แน่ กด ยกนิ้วโปมือให้แน่เนาะค่ะเนาะนี่กดขึ้นเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมอย่าพลาดเด้อค่ะพี่น้องบายละจ้าบ๊ายบาย